สวัสดีครับ ผมจะมาสอนรับ ยู ดี ซี ทั้งสองชิ้นใน map เอ โอ Adventure นะครับ ซึ่งสอง ยู ดี ซี ชิ้นนี้เนี่ยค่อนข้างจะรับง่ายมาก โอเค ยู ดี ซี ชิ้นแรกนะครับ วิธีการรับก็คือ คุณผู้ชมจะต้องเล่นทั้งหมด หก แมตช์หรือว่า หก เกม และเอาชนะทั้งหมด สาม ตาด้วยกันนะครับ แล้วก็จะได้ ยู ดี ซี ชิ้นแรกมาแล้วนะครับนะ โอเค ส่วน ยู ดี ซี ชิ้นที่สองนะครับ เราจะต้องตบเทนนิส หรือว่าตบลูกเทนนิสทั้งหมด สิบห้า ครั้ง กับใช้ท่าไม้ตายอีก สิบ ครั้ง เรามาดูกันว่าการตบเทนนิสกับการใช้ท่าไม้ตายมันเป็นยังไงครับ ไปดูกัน วิธีการเล่น gameplay นี้ครับค่อนข้างจะง่ายมากเลยและ basic นะครับ ก็แค่ตบไปรับลูกมานะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าหลอดด้านขวามือจะเต็มนะครับ ก็คือ Boosted Mode นั่นเอง ก็คือท่าไม้ตายนะครับ ซึ่งมันจะเป็นส่วนหนึ่งใน quest ด้วย และอีก quest หนึ่งก็คือนะตีตบ สิบห้า ครั้ง ก็จะเป็นส่วนหนึ่งใน quest อีก quest หนึ่งของ ยู ดี ซี ชิ้นที่สองเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ดู gameplay นี้เป็นตัวอย่างนะอ้ออีกอย่างนะครับ เล่นให้ครบ หก แมตช์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการทำเสร็จ quest ใน ยู ดี ซี ชิ้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ชนะ สาม ครั้งด้วย โอเค ถ้าคุณทำทั้งสี่ quest นี้เสร็จหมด คุณจะได้ทั้งสอง ยู ดี ซี มาเลยนะครับ ก็ดูนี่เป็นตัวอย่างนะตอนนี้ผมก็ทำ quest ทั้งสี่ quest เสร็จแล้ว ผมก็จะมารับ ยู ดี ซี ทั้งสองชิ้นเลยนะครับ นี่ก็คือชิ้นแรก ไม่ใช่สิ ชิ้นที่สองนะ ต่อมาชิ้นแรกนะครับ โอเค ผมก็จะมากดรับชิ้นแรกนะครับ นี่โคตรเท่นะ กดเลย ของแบบนี้ต้องมีนะ อย่าลืมรีบมารับด้วยล่ะ แจกตั้งห้าหมื่นชิ้นเนี่ย โอเค คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกด sub และเข้า Discord ผมด้วยล่ะ ไปละ บาย